สวัสดีค่ะ ดิฉันนางนฤมลไกรวิจิตรค่ะ ตำแหน่งหัวหน้าคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเทศบาลตำบลกรับใหญ่ มีคณะทำงานทั้งหมด เก้า ท่านค่ะ
คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตั้งอยู่ที่บ้านสวนอภิรดาค่ะ บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยห้า หมู่ที่ สิบ ตำบลกลับใหญ่ อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีค่ะ เรามีสมาชิกบุคคลธรรมดานะคะ ประมาณ เจ็ดพัน กว่าคนค่ะ แล้วก็ประเภทองค์กร สิบสอง องค์กรค่ะ ปัจจุบันเรามีลูกหนี้ แปด กลุ่มนะคะ ยื่นกู้ปี หกเจ็ด หนึ่ง กลุ่ม แล้วก็ปี หกแปด อีก เจ็ด กลุ่ม รวมทั้งหมดเป็น แปด กลุ่มค่ะ สมาชิก กู้นำไปประกอบอาชีพด้านการเกษตรและปศุสัตว์ ได้แก่ กลุ่มปลูกข้าวโพดฝักอ่อน สอง กลุ่มค่ะ กลุ่มเลี้ยงโคขุน สี่ กลุ่ม กลุ่มปลูกอ้อยอีก หนึ่ง กลุ่ม กลุ่มปลูกกล้วยน้ำว้าอีก หนึ่ง กลุ่มค่ะ คณะทำงานขับเคลื่อนเทศบาลตำบลกรับใหญ่ มีการบริหารจัดการหนี้ ให้สมาชิกนะคะชำระหนี้เป็นรายเดือน มีการลงพื้นที่อย่างสม่ำเสมอ เทศบาลตำบลกรับใหญ่จึงไม่มีหนี้ค้างชำระ หรือหนี้ค้างชำระ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ
บางคนเขียนโครงการไม่เป็นนะคะ เราก็ช่วยเพื่อน ให้คำแนะนำในการเขียนโครงการ เพื่อจะได้เงินมาประกอบอาชีพ
กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี จะพาสู่อนาคต หนักหนาสาหัสเท่าไร ก็ไม่เห็นกลัว ยังคงก้าวไป ความฝันที่มีแม้จะไกล จะไปให้ถึงสักวัน จะก้าวไปมองวันที่สวยงามอย่าง
คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเทศบาลตำบลกรับใหญ่ ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้า ในการกู้ยืมเงินของสมาชิกที่นำไปประกอบอาชีพต่างๆอย่างสม่ำเสมอ
ที่มีบอกหัวใจสู้ไว้ ไม่ว่าสิ่งไหนเข้ามาขวางทาง ให้รู้ว่าเราทำได้ทุกๆสิ่ง ผู้หญิงก็แกร่งเป็นและพร้อมหยัดยืน
เราคือคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เทศบาลตำบลกรับใหญ่
ขับ
ขับเคลื่อนด้วยใจ เพื่อผู้หญิงไทยก้าวไกลไปด้วยกัน เย้
ที่มีบอกหัวใจ สู้ไหว ไม่ว่าสิ่งไหนเข้ามาขวางทาง